มาทำงาน จัดเต็มค่ะ แกงขี้เหล็กเขาห่อมาเลย ขนมจีนเคล้าข้าว สาวชุมพร ปลาสลิด กินมื้อละตัว มันแพง <laughs> ปวดคำๆ ไปนั่นน่ะ โหระพาฝรั่ง อร่อยมาก กล่องข้าวมันเล็กเนาะ ปลาสลิดอร่อยมาก ห้องพักพนักงาน กินคนเดียวบายใจ ข้าวเสร็จแล้ว อิ่มแล้ว ต่อด้วยฟักทองเชื่อม เขาห่อมาที่ทำงานด้วย อร่อยมาก ฟักทองไม่มัน แต่กะทิอร่อยจริงๆ ไม่อ้วนหรอก